จิ้มไว้ค่ะกุหลาบที่นี่ อันนี้ Tessi ปัก แบล็คเบอร์รี่ พวกเบอร์รี่ไว้เห็นไหมคะ เอามาปักเนี่ยค่ะ เอามาปัก นี่ก็เอามาปักนี่โตแล้วปีหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วอันนี้ต้นผักเบ็ด ผักเบ็ดโตละนั่นอีกผักเบ็ด เดี๋ยวจะเอามาทำอาหาร อันนั้นต้นราสเบอร์รี่นะคะ ได้มาจากบ้านเพื่อน บ้านคุณบี ก็มีต้นผักสลัดผักอะไรของ พ่อเขามาปลูกไว้ พ่อบ้าน มีดอกไม้ ยังไม่ได้ เก็บสวนทำสวนเท่าไหร่นะ ผักใหญ่โตเต็มเลย นั่นนะกินได้ ดอกบางทีดอกแก่ร่วงเต็มสวน อู้โต โตเห็นไหมคะ โต ผักเบ็ดก็โตเต็มเลย นะ นั่นอีก Tessi ยังไม่ได้ เอามา นี่ เอามาทำอาหาร อันนี้วันนั้นมาปลูกผักอะไรนะ อีพีนางผักโขม เอาหญ้าออกหน่อยนึง ปลูกผักโขมกับน้องชอง ไม่ค่อยสบายช่วงนี้เป็นไข้หวัด อันนี้พ่อบ้าน Tessi เอาหญ้ามาทิ้งไว้ในรู ขุดรูไว้ใหญ่ ใหญ่เบอเร่อเลยสี่เหลี่ยม แล้วก็ตอนนี้เป็นปุ๋ยนะ พ่อบ้านกับ น้องชองก็มาปลูกไอ้ มันฝรั่ง รอฝนค่ะทุกคน รอฝน กันสวนที่ Tessi ปลูก ดอกไม้อยู่ตรงนู้น
ราดิสค่ะจากสวนสดๆเลย ที่มันตกพื้นมาค่ะ ที่เมล็ดมันตกพื้นมา กำลังน่ากินนะนะ สดๆ น้ำฝนอีกต่างหาก <laughs> ฝนไม่ค่อยตกช่วงนี้